สวัสดีค่ะ อิษยาหอสุวรรณค่ะ ชื่อเล่นชื่ออุ้มนะคะ อุ้มเกิดวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 2539 ค่ะ ก็สีที่ชอบสำหรับอุ้มเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ อุ้ม เรียนจบมัณฑนศิลป์ศิลปากรนะคะทุกคน <laughs> ความสามารถพิเศษอุ้มก็เลยจะมีการวาดรูปติดมาด้วย ไม่ใช่ผู้หญิงแบบหวานจ๋าอะไรเงี้ยจะเป็นคนชิลๆค่อนข้างชิลแล้วก็ มีความแมนอยู่ในตัว บ้าง อาจจะเพราะว่าอุ้มโตมากับพี่ชายอะไรเงี้ยค่ะ เข้ามาเป็นนักแสดงแล้วอุ้มรู้สึกว่าโหทุกอย่างมันยากไปหมดเลยอะคือไม่ กว่าจะได้เข้ามาทำงานว่ายากแล้ว แต่พอสิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยมันเยอะมากแล้วก็ มันต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากแล้วคือมันไม่ใช่แค่ตัวเราแต่คือเราต้องอยู่กับคนหมู่มาก เราต้องปรับตัวอะไรเยอะมากๆค่ะทำให้การที่เข้ามาในตรงเนี้ยอุ้มรู้สึกว่ามันมีความ พิเศษอยู่เหมือนกัน หมายถึงว่ามันมีความพิเศษที่เราจะต้อง เจอคนเยอะแยะมากมาย มันมีความ ที่ทำให้เราโตขึ้น ใช่วงการบันเทิงทำให้อุ้มโตขึ้นเยอะเลย ตลอดระยะเวลาที่อุ้มอยู่กับช่อง3มานะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่อุ้มยังใส่ชุดมัธยมปลายอะจนตอนนี้อุ้มก็เรียนจบแล้ว คือรู้สึกว่าช่อง3อะเป็นบ้านหลังหนึ่งที่อบอุ่นมากๆ คือ ทำให้อุ้มได้เติบโตทำให้อุ้มได้มีชีวิตที่มัน สนุกสนานได้ทำงานกับเพื่อนกับพี่ๆที่น่ารักอะไรเงี้ยคือทำให้เรารู้สึกว่าช่อง3นี่แหละเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเราที่เรารู้สึกแฮปปี้แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ ก็ขอบคุณนะคะทุกๆคนที่ติดตามอุ้มนะคะ แล้วก็เข้ามาดูคลิปนี้ของอุ้มนะคะ อุ้มก็จะทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็ขอให้ ทุกคนนะคะช่วยติดตามอุ้มแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้เป็นนานนะคะ จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ที่สุดเลย